สนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ กับการนั่งดู Sneak Peek สำหรับ map ใหม่ๆของ Tower Defense Anime นั่นเองนะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เรามาอยู่กันกับ map Universal Tower Defense นะ จริงๆ ถ้าผมขาด map ไหนไปเนี่ย ทุกคนสามารถพิมพ์ชื่อข้างล่างได้นะ หรือได้ข่าวอะไรเงี้ยช่วยกันหน่อยนะครับผม ผมจะได้ไปดู Sneak Peek มา และเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เขายังไม่รู้นะครับว่ามันมี map อะไรเปิดบ้าง จริงๆ ผมทำไปหลาย map แล้วแหละ ใครยังไม่ได้ดูสามารถกดเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Universal Tower Defense นะครับ ผมเพิ่งเห็นนะ แต่หลายๆ คนดูไปแล้วนะครับสำหรับ map นี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าความคิดเห็นของผมเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โอเค New Sneak just drop มาแล้วก็คือลงมาแล้วนะครับ New Sneak นะครับผม ว้าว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  hold up Sneak ตัวแรกผมเห็นแล้วผมล่าสุดผมเพิ่งไปลองเล่นทดสอบเล่น Anime Fantasy มา ผมว่าเอฟเฟกต์พอๆกับ Anime Fantasy เลยนะครับ แบบนี้ แต่ว่าเห็นแค่นี้เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปก่อน ลงมาแล้วฮะ แล้วไงต่อ แล้วยังไงวางตัว โอ้ให้ดูระบบ placement คือถ้าเขากล้าเอา placement อย่างนี้มาโชว์นะครับ ผมบอกเลยว่าโดน Defender กินขาดเลยนะ คือ Defender เขาก็โชว์ระบบ placement เหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวผมเอาให้ดู แล้วกลายเป็นว่าจบเลยนะ ถ้าระบบ placement มาแค่นี้ ฮะ
My name is Jeff.
คุณดู placement ของ Defender โอ้โห smooth จัดทุกคน อันนั้นมาเป็นแข็งยืนแข็งมาเลย Universal Tower Defense นะฮะ แล้วนี่ไม่มีการเตรียมพร้อมกว่าจะลงมากว่าจะอัดคลิปกว่าจะโหลดให้ดูกว่าจะ sneak โอ้โห ไม่มีการเตรียมพร้อมเลย แล้วโอ้โห อันนี้แข็งปัก ดูดิ ว่า เออเออเออหุ่นยนต์อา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 เลยอันเนี้ย ดูดิ โอ้มันแข็งมากเลยอะ New Sneak Inbound มาแล้ว ยังไงฮะ อันนี้ดู smooth ขึ้นนะ ดู smooth ขึ้นนะ เออ ดูตั้งใจขึ้นนะครับ จากคลิปที่แล้วนะ เออ เหมือน map นี้เขาจะรีบปล่อยพวก sneak peek มานะครับ แล้วคือผมมาดูทีหลังไงทุกคน พอผมมาดูทีหลังปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่า เออ อันนี้มันปล่อยมานานแล้วครับ ตั้งแต่เดือน2แล้ว ตั้งแต่ AA ปิดไปสักพักแล้วอะว้าวอันนี้โกคูแน่ โกคูแน่นอน เฮ้ย ผมชอบที่มันมีสายฟ้าเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยเฮ้ย โอเคนะ อันนี้ถือว่าโอเคนะ สวยนะครับ สวยสวยสวย แต่ผมบอกไปแล้วนะ จากที่ใครดูผมมาจะรู้ว่า การมานั่งโชว์เอฟเฟกต์เนี่ย ไม่ได้ช่วยทำให้ map คุณดีขึ้นเลย โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว วางแล้วอุ๊บ โอ้ย พลังอะไรอ่ะ ถ้าให้ดูเอฟเฟกต์อย่างเดียวก็คือแต่ผมแค่งงว่าแบบนี้เขาจะโชว์อะไรนะครับคือให้ดูเอฟเฟกต์อย่างเดียวสวยนะครับแต่แบบโอ้ถ้าเป็น UI อย่างนี้แล้วเขารีบๆเอามาใส่อะไรเงี้ยผมก็จะข้ามไปก่อนละกันนะครับ แต่กลายเป็นว่าแบบมันเยอะซะจนผมแบบไม่รู้ว่าเขาจะ represent อะไรอะ ระบบสุ่มตัวนะครับ โว้วโว้ว AA เลยนี่ AA เลยนี่ เอาอีกแล้วคือผมมานั่งดู Sneak Peek 2 map พร้อมกันอ่ะโอ้โหอันนี้คือ AA เลยนี่ไม่น่าจะรอดอีกแล้วมั้งฮะถ้า อะไรมันเป็นอย่างนี้จริงๆผมว่าเดี๋ยวผมไปดูผมไล่จากข้างล่างดีกว่าทุกคนผมดูเก่ามาใหม่ไม่ค่อยดีเลยฮะเฮ้ยอันนี้เพิ่งปล่อย Sneak Peek มาใหม่อันนี้ปล่อยเลือดอะไรมาใหม่เขาทำเป็นสไตล์ไฮเทคเลยนะคือถ้ามันพยายามที่จะฉีกให้ไม่เหมือนเดิมอ่ะ คือผมว่าเขาทำธีมนี้ยันล็อบบี้ได้เลยนะธีมแบบธีมฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจมากนะ ไอ้ time left อะไรอย่างเงี้ยผมว่าถ้ามาถูกทางนะครับแบบนี้น่าสนใจนะน่าสนใจเลย What Shit เอาเรื่องนะ สวยนะครับสำหรับซูคุนะนะโอ้โหฝนนี่แหลกเลย หุยอันนี้เหมือน ผมเพิ่งเล่น anime Last Stand มาอันนี้เหมือนโทจิเลยเหมือนโทจิเลยมันดีไม่ดีเนี่ยทุกคน เหมือนโทจิเลยโทจิที่ปล่อยออกมา patch ล่าสุด เฮ้ย มาแล้ว ช่วงนี้เขาก็แบบแข่งกัน Flame Arrow รัวๆเลยนะครับเพราะอะไรรู้ว่าตอน AA เปิดอะ patch ที่แม่งมาแรกๆอะมันยังไม่มี Flame Arrow เลยไง กลายเป็นว่าซูคุนะผมก็คือใน AA ของเราก็คือง่อยโว้โว้ cosmetic โว้ เฮ้ย เชื่อผมชอบเขาเปลี่ยนอะไรใหม่อะแล้วผมชอบเลยอันเนี้ย เฮ้ยน่าสนใจแบบนี้น่าสนใจขึ้นมาเลย ถึงแม้จะรู้ว่ามันน่าจะตอนนี้ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีอะไรมากนะครับแต่ว่าน่าสนใจเลยน่าเล่นเลยครับคือต้องบอกได้เลยว่าผมอ่ะอยากจะให้กำลังใจ map ที่เขาแบบเหมือนรู้ตัวตัวเองแล้วเขาพยายามที่จะบิดให้มันแบบเฮ้ยให้มันมีความเป็นเราบ้างนะให้มันดึงในกระแสบ้างนะหรือแบบว่าเฮ้ยให้มันสนุกมากขึ้นนะอะไรเงี้ยแล้ว map นี้คือเขาพยายามจะทำอยู่นะผมว่ามันแอบเขาเรียกว่าอะไรผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันผมจะไม่ตัดสินแล้วกันนะครับแต่ว่าผมอยากจะให้กำลังใจ map ที่แบบดูใส่ใจขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับสำหรับเจ้า อันนี้มันดูน่ารักเลยอะ่ะ กลายเป็นว่า map เขา map ยุคนี้นะครับ มาทำสไตล์น่ารักเนี่ยขายผมได้นะ คือขายคนอื่นได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ขายผมได้นะครับ ผมว่ามันยังไม่ได้น่าเล่น เอาอย่างนี้ดีกว่าสรุป Universal นะครับ ก็คือดูน่าเล่นแต่ไม่รู้ว่าระยะยาวจะดีหรือเปล่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าคืออันนี้คือดูน่าเล่นมากเลยดูน่าลองนะครับ แล้วตอนนี้คือมันเปิดสู้กันยับยับเลยก็กลายเป็นว่า คือมันเป็นผลดีสำหรับเรานะครับ เนี่ยอันนี้ผมไม่ดูแหละ แต่ตั้งแต่ที่เขาอัปเดตมาล่าสุดอะไรเงี้ยเฮ้ยโอ้โหสวยหมดเลยทุกคนทุกคนแบบนี้ต้องน่าจับตามองนะครับ น่าจับตาชมเลยว่าเขาจะพลิกตัวเองไปแบบอีกฝั่งเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ Universal Tower Defense นะครับ ทำผมแปลกใจนะ เพราะผมแบบตอนแรกผมด่ายับเลยใครดูไม่จบอ่ะ คือช่วงแรกคือมันเพิ่งเริ่มพัฒนามาครับเขาก็เลยโชว์มาอะไรเงี้ยแต่เนี่ยอันเนี้ยไม่สวยเลย แต่ไปไปมามาปุ๊บเนี่ยเริ่มลงมาเรื่อยๆเริ่มลงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย เฮ้ยเขาเริ่มมีธีมเป็นของตัวเองว่ะเขาเริ่มแบบเริ่มโอเคขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าผมเอาใจช่วยให้เขาแบบบิดไปเรื่อยๆบิดไปเรื่อยๆจนแบบเนี่ย อันนี้รู้เลยว่าก๊อปเว้ยตอนนี้คือก๊อปไม่ก๊อปผมไม่สนแล้วเพราะว่าแม่งก๊อปกันทุก map อะแต่ผมแค่อยากดูว่าอันไหนมันจะฉีกไปได้มากที่สุดแล้วดูดีขึ้นมา แต่ map นี้น่าสนใจมากๆนะครับ โอเค ประมาณนี้กันสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วถ้ามี map อะไรที่ผมยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย